วันนี้เรา มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ ต้องการให้เราอันนี้อันนี้มันเป็นเบาะสามที่นั่งนะครับ แต่ว่าลูกค้านะต้องการให้ตัวเนี้ยสไลด์มาชนด้านหน้านะครับเดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เบาะตัวนี้มันก็จะสามารถปรับเป็นนอนได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับเวลาเรานั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสบาย ครับ เวลาที่เราจะเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้นะครับเรากดเดินหน้าถอยหลังนะครับ นะครับทีนี้พอเวลาข้างหลังต้องการพื้นที่นะครับ ด้านหลังต้องการพื้นที่เราก็เอ่อมันจะมี เอ่อสามารถที่จะขยับนะครับ นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะกดได้เลื่อนไปด้านหน้าให้สุดเลยครับ มันก็จะมีพื้นที่กว้างขวางข้างหน้านะเราสามารถดึงเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
ความยาวรางเท่าไหร่คะ
เรียบร้อยครับ
ความยาวรางเท่าไหร่
หนึ่งเมตรครับ
สไลด์ โอเค สามารถทำให้มันยาวได้กว่านี้ไหม
เอ่อต้องการให้มันยาวตลอดลำตัวเลยก็คือสามเมตรนะครับทำได้นะครับ เรียบร้อยครับ